วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เราจะพามาดูลูกของมะขาม มี 3 ตัวด้วยกัน วันนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ชื่อเจ้าส้มตำ อันตัวนี้ชื่อไก่ย่าง ตัวดำๆนี่ชื่อเจ้าข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็แม่เขาค่ะ ชื่อคุณมะขาม อันนี้ก็เริ่มหิวนมกันอีกแล้วนะคะ เขาเกิดตั้งแต่ 29 มกราคม วันนี้ก็อายุได้ 18 วันแล้วนะคะ แม่เขาเลี้ยงลูกดีมากเลยอ่ะ อ้วน อ้วนมากเลยค่ะ ได้เวลากินนม แหมรักลูกใช่ไหมน่ะกอดลูก กอดลูก นอน รักมากเลยมะขามตัวเนี้ย เป็นแมวที่รู้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เอามาไว้นอกห้องก่อนนะประเดี๋ยวพอตอนกลางคืนเราก็พาเข้าห้องนอนด้วย ยุงจะได้ไม่กัดเขานะคะ